ไร้สัจจะ กระหม่อมจะถวายศีรษะเอาไว้หน้าศาลบรรพชน กระหม่อมทูลลาไปยัง
หยุดนะ ข้าห้ามท่านอำมาตย์ตัดสินตัวเอง หากตัดสินตัวเอง นั่นก็คือลบหลู่เบื้องสูง
เออ เออ
ไตอ๋อง ไซซียังไม่ได้ถวายบังคมไต้อ๋อง
อ๋อไม่เป็นไร ข้าน่ะจะมอบสิ่งหนึ่งให้เจ้า
ของที่ไต้อ๋องทรงประทานให้มีมากพอแล้ว
อืม สิ่งนี้ไม่เหมือนกันนะ ดูสิ นี่เป็น ยันป้องกันตัวชอบไหม
ชอบไหมคะ
ข้าจะช่วยใส่ให้เจ้านะมา อืม <laughs> เออ ทำไมข้าดูไม่ออกว่า เจ้ามีความเบิกบาน
หม่อมฉันก็เป็นแบบนี้ สิ่งที่ไต้อ๋องทรงประทาน หม่อมฉันชอบมาก
คำพูดของเจ้าข้าไม่เชื่อหรอก <laughs> เป็นยังไง ฝีมือของข้าเป็นยังไงบ้าง
หวังว่าหัวใจของไต้อ๋อง จะอ่อนนุ่มเหมือนกับมือ นั่นจะเป็น บุญของราษฎรทั่วล่า
เจ้ามักจะปฏิเสธข้าเสมอ อยากเห็นรอยยิ้มของเจ้า <laughs> ช่างยากเหลือเกิน
ไต้อ๋องอยากเห็นหม่อมฉันยิ้ม หม่อมฉันก็จะยิ้ม ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่ต้องแล้ว ข้าไม่ต้องการสั่งเจ้า นั่นไม่มีความหมาย ข้าเน่ะ จะทำให้เจ้าลืมฟั่นหลีให้ได้ถึงตอนนั้น เจ้าต้องยิ้มให้ข้าแน่นอน
ไต้อ๋อง แคว้นเย่คืนเสบียงให้แล้วทำไมยังไม่
ไม่ได้ เจ้าอยากให้ข้าปล่อยฟั่นหลี ข้าจะบอกเจ้า หากเจ้าขอร้องแทนเขาอีกข้า
ทางนี้เลยทางนี้เลยหน่อยแล้วข้าวแล้วข้าว เร็วเข้า เร็วเข้า สวยจังเลยนั่นสิ ที่มาที่ เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเห็นไหมเนี่ย ช้าอยู่นั่นน่ะรู้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย ดูสิใครได้นั่นใส่ซี รีบมาสิใส่ซีด้วยใส่ซีจริงๆด้วยมาเร็ว ใส่ซี ใส่ซี นี่เธอสวยขึ้นมากเลยนะสิไม่ได้พบกันตั้งนานสวยขึ้นมากเลยนะเนี่ย พวกแกมาอยู่นี่ได้ไงอะอ๋องอู่แล้วพวกเรามาเขาบอกว่าจะอยู่ที่นี่เหงามากให้พวกเรามาอยู่เป็นเพื่อนนะสิ
ใช่แล้วไซซีที่นี่สวยมากเลยสวยกว่าบ้านเราเยอะเลยเนาะ
จริงด้วยดอกไม้แล้วก็ดอกหญ้าที่นี่สวยมากด้วยอ่ะอุ้ยตายไส้อ่องอ๋อง
อุ๊ยตายอ๋อ
ที่ก็ทำไปทั้งหมด เพราะอยากให้เจ้ามีความสุข แต่คิดไม่ถึงว่า เจ้าจะโศกเศร้าเหมือนเดิม
ไต้อ๋อง หม่อมฉัน ไม่คู่ควรให้ทรงทำแบบนี้
สิ่งที่ข้าทำเพื่อเจ้า ล้วนแต่คู่ควร
กราบทูลไต้อ๋องขณะนี้พระมเหสีเข้าตำหนักกวนหวาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเขานางไปด้วยหรือเปล่า
ไปด้วยพระเจ้าค่ะ
เป็นยังไง นางยิ้มแล้วหรือยัง พูดมา
เออกราบทูลไต้อ๋องพระมเหสีไม่เพียงไม่ยิ้ม บนใบหน้ายังเศร้าอาดูรสุดแสน เออไต้อ๋องกระหม่อมจะมีเรื่องหนึ่งไม่ได้กราบทูล
พูดมา
ลำน้ำสร้างเสร็จแล้วแม่ทัพกงซุนสงเชิญไต้อ๋องนำคุณนางทั้งเก้าไปตรวจดู
ดีดีจริงๆไปไปเตรียมมาให้ข้า
พระเจ้าค่ะ
ไต้อ๋อง ทูลไต้อ๋อง พระองค์ตัดสินใจจะโจมตีแคว้นฉีอีกแล้วหรือพะยะค่ะ
แคว้นลูส่งสารด่วนมา บอกว่าชนชาวเลี้ยงหมาของฉีลูเพื่อแย่งชิงใบหม่อนที่หยินหยางจนต่อสู้กันน่ะ เจ้าแคว้นฉีลูทั้งสองแคว้นก็ฉุนเฉียวมาก แคว้นลูอยู่ภายใต้การคุ้มครองของแคว้นอูข้าแคว้นข้าควรจะส่งทหารไป
ไต้อ๋อง แคว้นฉีไม่ได้ล่วงเกินพวกเรา การที่เขาทะเลาะกับแคว้นอื่นไม่ได้เกี่ยวกับแคว้นอูเราหนำซ้ำคราวก่อนเอาชนะแคว้นฉีทั้งสองแคว้นก็ลงนามสัญญาไม่รุกรานซึ่งกันและกันบัดนี้หากยกทัพโจมตีเขาจะทำให้แคว้นต่างๆหมดความเชื่อถือต่อแคว้นของเราได้ ทรงโปรดพิจารณาด้วยพี่ค่ะ
เมื่อวันก่อนก็ไปตรวจดูลำน้ำที่เพิ่งจะสร้างเสร็จ คราวนี้พวกเราใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ล้อมโจมตีแคว้นฉีให้แคว้นฉีกลายเป็นแคว้นเย่ที่สอง จากนั้นก็ถือโอกาสโจมตีแคว้นจิ้น แบบนี้ก่อนท้ายปี เรื่องชิงความเป็นใหญ่ของแคว้นอูข้าก็มีความหวังแล้ว
ไต้อ๋อง มิได้พี่ค่ะ การเร่งด่วนเกินไป เท่ากับเราเปิดศึกสองแคว้นที่แข็งแกร่งที่สุดแคว้นอูของเรามีกำลังไม่เพียงพอนะพี่ค่ะ
เออ นั้นพวกเรา ก็กำจัดแคว้นฉีก่อนถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าค่อยโจมตีแคว้นจิ้น
ทูลไต้อ๋อง เรื่องชิงความเป็นใหญ่กระหม่อมก็ร้อนใจมาก แต่ทางเดินต้องค่อยๆเดินทีละก้าวข้าวต้องค่อยๆกินทีละคำ ไม่ว่าจะเป็นแคว้นฉีหรือว่าแคว้นจินภายในสามปีนี้ไม่เหมาะที่เราจะเปิดศึกด้วยพี่ค่ะ
หากพวกเราไม่ฉวยโอกาสตอนที่มีกำลังพลนั้นแข็งแกร่งไปโจมตีแคว้นฉีด้วยความฮึกเหิม ผ่านไปหลายปีขวัญกำลังจะลดลง ถึงเวลานั้นพวกเราก็ไม่อาจควบคุมสถานการณ์ได้ พวกเราควรจะลองดูไปก่อนจะได้ไม่เสียใจภายหลัง
ทูลไทหอง เรื่องเสี่ยงเช่นนี้ขอทรงพิจารณาไตร่ตรองด้วยเถอะพะยะค่ะ
ไต้อ๋องกระหม่อมคิดว่าท่านอำมาตย์ผู้มีเหตุผลไม่ควรโจมตีแคว้นฉีด้วยบุมบาม
ปาพี
เออพระเจ้าค่ะ
ท่านคิดยังไง
กระ
ถวายบังคมไต้อ๋อง ฟันหลีไม่ทราบว่าไต้อ๋องเสด็จไม่ทันต้อนรับโปรดอภัยโทษด้วย ไม่ต้องมาพิธีลุกกันเถอะ ขอบพระทัย ฟันหลีขอบพระทัย ขอบใจข้าเรื่องอะไร ฟันหลีขอบพระทัยไต้อ๋องที่จะทรงปล่อยฟันหลีกลับแคว้นเย่ใครว่าจะให้ท่านกลับไป กูจะออกไป
พระเจ้าค่ะ
ฟันหลี ท่านรู้ไหมว่าที่ข้ามาหาท่านเพราะเรื่องใด ฟันหลีไม่รู้มีสองเรื่อง เรื่องแรก การสร้างลำน้ำถึงจะทุ่มเทกำลังคนกำลังทรัพย์ไม่น้อยแต่ในที่สุดก็สร้างสำเร็จ เมื่อมีลำน้ำนี้ก็สามารถตะลุยทุกทิศ ราบรื่นไปทุกทาง ไต้อ๋องทรงพระปรีชา ข้า มาขอบคุณคุณซือฟั่นโดยเฉพาะ ทรงกล่าวหนักไปแล้ว ส่วนเรื่องที่สอง เป็นเรื่องส่วนตัว ระหว่างลูกผู้ชายสองคน ถูกต้อง ไซซี หลังจากข้าได้รับชัยชนะกลับมาในครั้งนี้ข้าจะให้นางตัดสินใจเอง ถ้าหากว่าถึงตอนนั้น นางยอมไปกับท่าน ข้าจะให้พวกท่านกลับแคว้นเย่โดยไม่ลังเลใจ จะไม่เหนี่ยวรั้ง เพราะว่าข้าจะไม่ทำเรื่องที่อาศัยอำนาจ ชิงรักของคนอื่น แต่ถ้าหากว่า นางสมัครใจจะอยู่ต่อ นั่นก็หมายความว่าไซซีเป็นของข้าโดยชอบธรรม ข้าอยากให้ท่านดูว่า สตรีที่งดงามในแผ่นดิน ควรจะเป็นของชายชาตรีที่โดดเด่นที่สุดในแผ่นดิน คุณซื้อ ท่านก็อยู่ที่นี่ รอข้ากลับมาพร้อมด้วยชัยชนะเถอะนะ
ขอใต้อ๋องทรงชนะศึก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  ช้าก่อน ไต้อ๋องจะทรงออกศึกได้ก็ต้องข้ามศพของกระหม่อมไปก่อนพะยะค่ะ อืม
ท่านอำมาตย์อย่าทำเหลวไหลนะหลีกทาง
ไต้อ๋องโอกาสยังมาไม่ถึงมิทรงควรทำอะไรบุ่มบามพะยะค่ะ กระหม่อมได้รับการฝากฝังจากอดีตไต้อ๋องไม่อาจทนเห็นไต้อ๋องนำเลือดของแคว้นอูเราไปสาดที่สนามรบโดยไม่จำเป็นเชิญเสด็จกลับเถอะพะยะค่ะ
ท่านพูดอะไรนะ
ไต้อ๋อง ท่านอำมาตย์ทำเพื่อแคว้นกระหม่อมขอไต้อ๋องอย่าได้ทรงลงโทษเขาเลย
ไต้อ๋องโปรดเมตตาด้วยพะยะค่ะ
ไต้อ๋อง เวลานี้ไม่ควรฆ่าขุนนาง จะไม่เป็นสิริมงคล
ทหาร
พะยะค่ะ
ลามาเท่าออกไป
พะยะค่ะ ไต่อ๋อง ไต่อ๋อง โอ้ย ปล่อยข้านะไต่อ๋อง
เดินทัพ
เดินทัพ
ไต่อ๋องไต่อ๋องยังไม่ถึงโอกาสพระเจ้าค่ะ
เวลานี้ไต้อ๋องทรงเข้าประชิดแคว้นฉีแล้วช่างรวดเร็วจริงๆ <laughs> พระโอรส พระโอรสดูนี่สิ นี่ นี่เป็นของขวัญที่กระหม่อมจะมอบให้กับพระองค์
อ๋อ
มีดไส้ปลาของแคว้นฉี
อ๋อ สวยจริงๆฮะ
อืม
ถ้าหากว่า ข้าได้ออกศึกพร้อมไต้อ๋องคงจะดีนะ
พระโอรสใกล้แล้ว <laughs> อีกไม่นาน
เออนี่จริงสิ ทัพเราบาดเจ็บล้มตายมากไหม
ทัพเราสูญเสียน้อยมากไต้อ๋องทรงองอาจเหมือนเดิมนำรถศึกบุกไปข้างหน้าทหารฉีพวกนั้นพอเห็นธงของไต้อ๋องเรียกได้ว่าขวัญหนีดีฝ่อกระเจิงไปเลย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ